เอา ZD30 สตาร์ทไม่ติดสไลด์มา ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล FC ใกล้ๆเรานี่แหละนะครับ เพราะอะไรยังไงนะครับ สตาร์ทไม่ติดน้ำมันไม่ออกครับ น้ำมันไม่ออก อิเล็กทรอนิกส์ EDU นะครับ หลังปั๊มเสียครับ หลังปั๊มเสียครับ จะเอายังไงดี จะเอายังไงดีครับ1 ปีกับ 5 เดือน นะครับ ที่แก้ไขไปนะครับที่ทำการซ่อมไปนะครับ ที่ทำการ ซ่อมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับซ่อมจาก ป.เจริญยนต์ของเรานะครับ1 ปีกับ 5 เดือนนะครับ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ จะไปต่อก็หมายถึง ใช้แบบเดิมนะครับ ดำเนินการแบบเดิมแก้ไขแบบเดิม จะพอแค่นี้ก็ต้องหยุดนะครับ เพื่อคบกับปั๊มสายนะครับ เพื่อความคงทนถาวรนะครับ ก็มีการได้อย่างเสียอย่างนะครับในการคบปั๊มสายก็ต้อง อาจจะเสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือความคงทนถาวรนะครับ ไม่พังอีกสักทีนะครับอัตราการวิ่งนะครับ อัตราการวิ่งมันขึ้นอยู่กับ แต่ละสถานที่ที่ทำการติดตั้งพร้อมกับทำการ modify เขาบอกว่า modify ในส่วนของ กลไกต่างๆที่จะเข้ากับปั๊มสายนะครับ ก็สามารถวิ่งได้เหมือนกันนะครับ100ขึ้นเหมือนกันนะครับ130 140ได้เหมือนกัน ในความเร็ว ที่ สามารถทำได้กับการคบปั๊มสายนะครับ โอเคนะครับเราก็ จะทำการรอคำตอบกับ ท่านเจ้าของรถกันต่อไป สวัสดีครับ เอาเสร็จเรียบร้อยนะครับรถนิสสัน ZD 30นะครับ สตาร์ทไม่ติด ใส่รถสไลด์มานะครับ กล่องอิเล็กทรอนิกส์หลังปั๊มเสียนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทำการแก้ไขซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยนะครับรับประกันฟันธง1 ปีเต็มนะครับเอาลองสตาร์ทดูสตาร์ทติดง่ายไหม สตาร์ทติดเลยครับ เอาเร่งขึ้นดีไหมลองเร่งดูหน่อย พอโอเค ถือว่าสมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ จวดจ้าดแน่นอน กับผลงานของเรา สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับรถนิสสัน ZD 30นะครับ แต่รถคันนี้นานหน่อยนะครับเนื่องจากท่านเจ้าของรถบอกไม่รีบใจเย็นๆเอาให้มัน ชัวร์ๆฟันธงการันตีได้เลยนะครับ ทีนี้เรา ในกรณีการซ่อมนะครับในกรณีการซ่อมหรือดำเนินการในส่วนของ ZD 30เราจะรับประกัน ลูกค้าให้ประมาณ1 ปีนะครับ เราจะรับประกันให้ลูกค้าประมาณ1 ปีนะครับ รถคันนี้สไลด์มานะครับสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวเราไปทดลองกันดูเลยว่าอัตราการวิ่งมันจะประมาณไหนนะครับ กระเหยียบก็ขึ้นเลยนะครับ เสียงไพเราะนะครับ ลากรอบได้นะครับ ขออภัยนะครับขออภัยเมื่อกี้ลืมปิดฝากระโปรงนะครับเราไปกันต่อนะครับเราไปกันต่อนะครับ ลากรอบได้นะครับเราทำการลากรอบกันเลยนะครับ เนี่ยลากรอบกันเลยนะครับ อัตราการเร่งก็พุ่งมาทันทีนะครับ เรารับประกันฟันธงนะครับในการ ซ่อมกล่องหลังปั๊มนะครับซ่อมกล่องอิเล็กทรอนิกส์หลังปั๊มนะครับ ZD 30นะครับ กรณีการซ่อมกล่องหลังปั๊มนะครับเราจะต้องทำการเช็คนะครับเราจะต้องทำการ test ในส่วนของแรงดันของปั๊มดีเซลก่อนนะครับว่าแรงดันปกติหรือเปล่านะครับแรงดันภายในนะครับ แรงดันภายในนะครับ ต้องย้ำว่าแรงดันภายในนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะวิเคราะห์งานได้นะครับว่าในขณะที่เราทำการซ่อมกล่องหลังปั๊มไปแล้วเนี่ย รถจะวิ่งขนาดไหนนะครับนี่ตอนนี้เราเหยียบคันเร่งขอไปตอนนี้เราเหยียบคันเร่งอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับ 25% นะครับอัตราการเร่งก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ100นะครับคันเร่งยังไม่สุดนะครับช่วงล่างอาจจะไม่ดีนะครับมันโยนนี่ช่วงล่างโยนนะครับ ช่วงล่างโยนนิดหนึ่งรถมันจะไปแซวแซวนะครับรถมันจะแซวเหมือนกับรถมันจะเลื้อยนะครับเอาโอเคเราถอนคันเร่งลงมาก่อนนะครับเราไม่กล้าวิ่งนะครับ เราถอนคันเร่งลงมาก่อนนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับ ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความศรัทธานะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับผลงานของเรานะครับ กับอู่ปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ อยากจะซ่อมอยากจะสอบถาม ในเรื่องรถก็กิงกังกันเข้ามานะครับ 088 035 0614 084 403 6814 นะครับ 095 645 2795 ติดต่อกันสอบถามเข้ามาได้ทุกเวลาและเวลานะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกลับกันอยู่ตรงกลางถนนนี่แหละนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ